ครับ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ถ่ายเตยหอมครับ ต้นเตยหอมครับ อยู่บ้านครับ ปลูกไว้ครับ เตยหอม เตยหอม ไว้ได้ใช้ยามจำเป็นครับ อันนี้เตยหอมครับ อยู่หลังบ้านครับนี่ สวนกล้วย บักม่วงดกขนาดครับพี่น้อง ปีนี้ ครับ บักม่วงครับ แมงวันทองจัดการเบิดครับ เขามายันใส่แมงเบิดครับ ถุงยางห่อไว้ครับ บาง อยู่ต่ำๆ ก็ใส่ถุงยางห่อครับ จักสิได้กินบ่ได้กินครับ แมงวันมาจัดการเบิดครับ แมงวันทอง ดกขนาดครับ ปลูกไว้หลังบ้านครับนี่ จักพันธุ์หยังครับ <laughs> ม่วงบักม่วงครับ ดกดก แต่ว่าสิได้กินบ่ได้กินเท่านั้นล่ะพี่น้องเอ้ย กล้องก็บ่โฟกัส เป็นมัวๆ จั่งใด ของบ่มียี่ห้อเนาะ <laughs> นี่ครับ ม่วงบักม่วง นี่ครับ บ่ได้ซื้อเพิ่นดอกครับ บักม่วงดกครับ ใบเตยก็บ่ได้ซื้อครับ ใบเตยก็บ่ได้ซื้อ ข่าครับ ปลูกไว้หลังบ้านนี่ครับ ข่าก็บ่ได้ซื้อครับ เผือกครับ อันนี้เผือกใหญ่พี่น้อง ปลูกไว้บ่งามครับ บ้านผมมันต่ำ บ่ทันมีเอาเงินลงหินครับ ตะไคร้ครับ อันนี้ ตะไคร้ปลูกไว้ครับ ข่าตะไคร้ปลูกเอาเองเบิดครับ เพราะบ่ได้ซื้อเพิ่นครับ มะละกอกำลังงามครับ ใบกะเพรา ผักพายใหญ่ครับนี่ ผักพายใหญ่หรือว่าผักกันจองล่ะครับนี่ อันนี้ก็ผักกะแยงครับนี่ ผักกะแยงบ้านเฮาครับ ปลูกไว้ครับ ผักคุณตู อันนี้ครับ ผักคุณตู สะระแหน่ครับ นี่ก็ผักกะแยงมาทางนี้ครับ รีวิวผักอยู่บ้านนี่นะครับ ให้พี่น้องเบิ่ง นกเขา <laughs> เทิงบ้านก็มีครับ เทิงบ้านก็มีนกเขาครับ บักพร้าวก็มีครับ ดก พี่น้อง บักพร้าวก็ดกครับ พร้าวก็ดกครับ บักม่วงต้นนี้แมงวันยันใกล้สิเบิดแล้วครับ โลนใกล้สิเบิดแล้ว มื้อนี้ก็เลยเอาถุงยางครับ ถุงยางห่อไว้เบื้องต้นครับ จักสิได้กินบ่ได้กินพี่น้อง มันสัตว์เจาะเอาจนยันแล้วก็ไข่ใส่จนเบิดครับ พุ้น ห่อไว้จักสิยังบ่ยังครับ ทางนี้ก็สวนกล้วยครับ นี่ก็ฟ้าทะลายโจรครับพี่น้องนี่ ปลูกไว้ครับ ฟ้าทะลายโจรครับ นี่ ไว้ข้างบ้านครับ มาทางพี้ครับบ้าน นี่บักนาวครับบัดนี้ นี่ต้นบักนาวครับ บักนาวแล้วก็ป่าข่าครับ ทางนี้ก็ป่าข่า ปลูกไว้ครับ พอได้ลวก พอได้นึ่งใส่ปลาครับ ป่าข่า บักนาวก็เฒ่าแล้วพี่น้องเอ้ย มันบ่ดกปานใดครับ ปีนี้ มันเฒ่า มันเฒ่า ตั้งอยู่นำขี้ดินเนี่ยครับ บักนาวครับ เริ่มหน่วยน้อยครับ พอบ่ได้ซื้อเนาะ ของเล็กๆน้อยๆครับ ปลูกไว้ เป็นบักนาว เป็นข่า เป็นหยังนะครับ นี่ ครับ พอลดรายจ่ายนะครับ ปลูกไว้หลังบ้านครับ บ่ว่าข่า บ่ว่าตะไคร้ครับ ก็ปลูกไว้ครับ เป็นป่าไว้พอได้กินครับ พี่น้องเพิ่นก็พอได้มาขอ กล้วยก็ปลูกไว้หลังบ้านครับ นี่แหละครับ สภาพบ้านก็ได้ครับ ยังบ่มีเงินเฮ็ดใหม่พี่น้อง มาทางหน้าบ้านก็ขายกับข้าวคือเก่าล่ะครับ ขายกับข้าวคือเก่า โอ้ มื้อนี้กับข้าวเหลือสามถุงครับ กับข้าวเหลือสามถุง ถุงละ 10 บาทครับ บักถั่วนี่มัดเท่าใดนี่ บักถั่วนี่ก็มัดละ 10 บาทครับนี่ 10 บาท เบิ่งพี่น้อง 10 บาท บักถั่วนี่ โอ้ มัดบักใหญ่ครับ มัดละ 10 บาทเนาะ มาทางหน้าบ้านครับบัดนี้ มื้อนี้อากาศครึ้มครับ อากาศมืด อากาศครึ้ม ศาลากลางบ้านครับ อากาศมืด อากาศครึ้มพี่น้อง อันนี้ดาวเรืองปลูกไว้หน้าบ้านครับ กำลังเริ่มเป็นดอกครับ ดอกดาวเรืองครับ กำลังเริ่มเป็นดอกงามๆ ครับ เนาะ จั่นคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ